จับเวลาแล้ว
ได้เคลียร์คนโสดตอนนี้บอลอยู่ที่คนโสดว่ายังไงโอ้โห
ระวังกันด้วยระวังกันด้วย
ได้ตั้งเตะของเด็กในท่อง ว่ายังไง บอลอยู่ที่เบอร์ บอลอยู่ที่ชานุชานุส่งกับเบอร์22เบอร์22ส่งคืนให้กับชานุ ชานุ ส่งคืนให้กับเบอร์22เบอร์22ส่งให้กับเบอร์54บอลอยู่ที่เบอร์3เบอร์3ส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูบอลยังอยู่ที่เบอร์22ส่งให้หมายเลข54ว่ายังไงแต่โดนสกัด ออกไป
บอลอีกลงเลยบอลอีกลูกหนึ่ง
เบอร์54ว่ายังไงลองซัด ได้คอนเนอร์คนโสด เหตุไป คนโสดยังทันอยู่ว่ายังไงส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่งให้กับหมายเลข54ส่งให้กับหมายเลข3หมายเลข3ส่งให้กับหมายเลข22ว่ายังไงโอ้โหผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้โยนไปแล้วแต่บอลยังอยู่ที่ คนโสด ให้กับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่งให้กับเบอร์3เบอร์3ส่งให้กับชานุชานุส่งขึ้น เบอร์3ส่งให้กับเบอร์22เบอร์22ส่งให้กับชานุ ชานุว่ายังไง ส่งคืนให้กับเบอร์3เบอร์3ส่งให้กับเบอร์54ว่ายังไงส่งคืนให้กับเบอร์3เบอร์3ส่งให้กับเบอร์54ว่ายังไงเบอร์54จะส่งให้กับเบอร์3แต่พลาดไปบอลอยู่ที่เบอร์11ของเด็กในท่อง แต่โดนเบอร์54ของคนโสดสกัดไม่ได้แล้วตอนนี้บอลอยู่ที่ชานุชานุ ว่ายังไงลองกระชากลากเลยแต่โดนสกัด
นอนหลังอีก ในเส้นในเส้นโอเค
บอลอยู่ที่เบอร์3ส่งคืนให้กับชานุ แต่ดู บอลยังอยู่ที่แล้ว ผู้รักษาประตูเซฟไม่ได้แล้ว บอลยังอยู่ที่เบอร์3ลองซัด บอลอยู่ที่เด็กในต้องจะส่งให้เพื่อนแต่ติดเบอร์ 22 ตอนนี้เบอร์ 3สกัดออกมาแต่บอลยังอยู่ที่คนโสดว่ายังไงเบอร์ 3ส่งขึ้นกับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่ง ให้กับ เบอร์ 3เบอร์ 3จะส่งให้กับเบอร์ 54แต่เบอร์
ระวังฟาวกันด้วยระวังฟาวกันด้วย
สกัด บอลยังอยู่ที่คนโสดตอนนี้บอลชานุว่ายังไง ว่ายังไง ลอง กระชากลากเลื้อยโซนกับเบอร์ 3ว่ายังไงแล้วก็โซนกับเบอร์ 22
นูบอลมา คนโสดคนโสดเก็บบอลด้วย ยิง
ตอนนี้บอลอยู่ที่ คนโสดจะส่งให้ชานุแต่ บอลอยู่ที่เด็กใน ต้องว่ายังไงตอนนี้บอลอยู่ที่ เบอร์ 11ส่งคืนให้กับ ประตูเราไม่ได้ แล้วส่งกับเบอร์ 22เบอร์ 22ว่ายังไงจะส่งให้กับชานุชานุส่งให้กับเบอร์ 3เบอร์ 3จะล็อกแต่โดนสกัด ได้ตั้งแต่ของคนโสดส่งให้กับชานุ ชานุว่ายังไงส่งให้กับเบอร์ 54เบอร์ 14โอ้โหแต่โดนเด็กในต้องสกัดออกมาแล้วลองจิ้มผู้รักษาประตูเราไม่ได้ ตอนจังหวะนี้บอล ยังอยู่ที่คนโสดของชานุส่งกับเบอร์ 3เบอร์ 3ว่ายังไงส่งให้กับเบอร์ 13แต่ ออก ได้ corner ของคนโสด คนโสดบอลอยู่ที่เบอร์ 3โอ้โหผู้รักษาประตู power play เลย บอลอยู่ที่เด็กในต้องแต่ติชานุชานุว่ายังไงว่ายังไงตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์ 13เบอร์ 13แต่โดนจิ้มแต่ คนโสดยังรับเอาไว้ได้แล้วส่งคืนให้กับเบอร์ 3เบอร์ 3จะลองซัดหรือไม่แต่ไม่ซัดส่งคืนให้กับเบอร์ 13เบอร์ 13ว่ายังไงแล้วกระชา
ระวังฟาวกันด้วยระวังฟาวกันด้วย
กลากเลื้อยแต่โดนสกัด ได้ตั้งแต่เบอร์ บอลอยู่ที่ชานุชานุว่ายังไงแล้วส่งให้กับเบอร์ 13โอ้ ผู้รักษาประตูส่งให้กับ บอลยังอยู่ที่เด็กในท้องเด็กในท้องว่ายังไงโอ้ ออกไป ได้ตั้งเตะของคนโสดบอลอยู่ที่เบอร์13เบอร์13ส่งคืนให้กับเบอร์3เบอร์3ส่งกับชานุ จะลองซัดหรือไม่แต่ส่งให้กับเบอร์13บอลอยู่ที่เบอร์3จะส่งให้เบอร์22แต่เบอร์22ยังทันอยู่ในจังหวะนี้บอลอยู่ที่ชานุแต่ชานุจับบอลไม่โอ้ผู้รักษาประตูออกมาสกัด ได้ ตั้งเตะของคนโสดคนโสดครับแล้ว โดนสกัด ได้ตั้งเตะของคนโสดบอลอยู่ที่เบอร์13เบอร์13ส่งกับเบอร์3เบอร์3เบอร์3ส่งกับเบอร์22แล้วไหลมาแบบนี้โอ้ชานุตันมาแล้วแล้วก็ ส่งคืนให้กับเบอร์13เบอร์13ว่ายังไงบอลยังตันอยู่แล้วจังหวะนี้ส่งคืนให้กับชานุแล้วซัก โอ้ ยังอยู่ ได้คอนเนอร์ของคนโสดคนโสดควิดไป โอ้โหว่ายังไงชานุว่ายังไงเลยซักโอ้โห มายาก ได้บอล อย่างบอลยังอยู่ที่เบอร์11แต่โดนเบอร์13สกัดได้ตั้งเตะของเด็กในช่อง เด็กในช่องส่ง ให้กับ เดี๋ยวนี้ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้แล้วก็เกมไม่เด็ก ในช่องสกัดไม่ได้แล้วยังไงชานุโอ้โห คิดยาก โอ้ ยังสกัดเอาไว้ได้ครับแล้วจังหวะนี้โอ้ ฟาวล์
ขอโทษกันด้วยขอโทษกันด้วย
ได้ ฟรีคิกของเด็กในช่อง โอ้ ไม่โอ้แต่ติดชานุ แต่เบอร์11ของเด็กในช่องยังออกมารับได้แต่ ออก บอลยังอยู่ที่เบอร์3เบอร์3จะส่งให้กับเบอร์3เหมือนกันและจังหวะนี้บอลอยู่ที่เบอร์22ซัก เรียบร้อย1 ประตูต่อ 0 บอลยังอยู่ที่เบอร์4ของเด็กในท่องส่งขึ้นให้กับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตูส่งขึ้นให้กับเบอร์4เบอร์4ส่งให้กับ แต่บอลยังอยู่ที่เบอร์4ผู้รักษาประตูสั่งแล้วครับทีมทางด้านคนโสดและตอนนี้บอลอยู่ที่เบอร์11ผู้รักษาประตูโอ้ super save โอ้โหโคตรเดียวและจังหวะนี้ผู้รักษาประตูส่งให้กับชานุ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 ส่งให้กับเบอร์13แต่ รับไม่ได้
ยำโดนลังเลยยำโดนลังเลยยำโดนลังเลยจิตกรอบเลย
ได้ตั้งเด็กของเด็กในท้องเด็กในท้องเด็กในท้องว่ายังไง ส่งคืนให้กับผู้รักษาประตูผู้รักษาประตู แล้วหมดเวลาครึ่งแรก